วันนี้พาเพื่อนๆมาดูต้นคางคกนะคะ อันนี้เนาะอยู่ๆก็ติดฝักขึ้นมาเองนะคะ ไม่ได้ผสมเกสรหรือทำอะไรเนาะอาจจะมีแมลงวัน เขามาช่วยหรือแมลงอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ต้องมาผสมเกสรให้มั้งคะ เพราะว่าเนี่ยเขาเป็นฝักขึ้นมาแบบนี้นะคะลักษณะฝักเขาจะเป็นแบบ แท่งยาวๆแบบนี้เลยเนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ไม่ได้ ทำอะไรเนาะครั้งก่อนก็เคยบานมานะคะคางคกเนี่ย แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นฝักแบบนี้นะคะ อันนี้ก็โชคดีเลยได้ฝักมาหนึ่งฝักนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาดูเขาเรื่อยๆเนาะว่าฝักแก่เก็บได้ตอนไหนก็จะมารอดูอีกทีหนึ่งค่ะ แต่ตอนนี้คิดว่าน่าจะยังเก็บไม่ได้นะคะ นี่เนาะต้องรอก่อน นะคะ สำหรับต้นคางคกของเรา นี่นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันต่อเนาะ ว่า ฝักแก่ตอนไหนเก็บ ได้หรือยังอะไรเงี้ยค่ะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ